เปิดแล้วคอร์สออนไลน์ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
ชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับ คุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน นะแล้วก็มีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเรือนคู่ครอง นะครับ นะ แล้วก็ดาวพฤหัสนั้นได้ขยับย้ายมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม ฉะนั้นสองเรื่องดีๆที่ผมมองเห็นได้เด่นชัดที่สุดของชาวมิถุนนะ หลังสงกรานต์ตรงนี้นะสองเรื่องเด่นๆนะครับคือ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับชาวมิถุนนะครับ ดาวการงานขยับเข้าภพสุภะ นะ จะมีความโชคดีนะครับงานก้าวหน้าขึ้น ฉะนั้นโชคดีอย่างหนึ่งของชาวมิถุนแน่นอนคือถ้าเกิดใครตกงานอยู่หรือว่ารองานใหม่อยู่จะได้งาน นะครับ โชคดีในอย่างที่สองที่ผมมองเห็นตรงนี้ของชาวมิถุนคือ ไม่ว่าเศรษฐกิจโดยรวมจะเป็นอย่างไร คุณจะมีเงินทองเข้ามาให้ใช้ไม่ขาดมือนะครับนี่คือ สองข้อที่ผมเห็นเด่นๆนะสองข้อเด่นๆจริงๆเลยของชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับ สองข้อเด่นๆเลยนะฟังใหม่อีกรอบนะครับใครที่ตกงานอยู่รองานอยู่ไปสัมภาษณ์มีโอกาสได้งานแน่ๆ นะเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเดินไปในทางที่ดี ยิ่งถ้าเกิดบริษัทที่คุณไปสมัครเป็นบริษัทต่าง ชาติก็ยิ่งจะได้รับความสำเร็จหรือการเกื้อหนุนอย่างดี นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับข้อที่สอง มีโอกาสที่จะนะมีโอกาสที่จะ มีเงินมีทองใช้ตลอดเลยนะนี่คือข้อดีของมิถุนนะครับ คุณนุชแก้วบอกว่าดีใจจังเลยค่ะขอบคุณค่ะรักอาจารย์นะคะเขาไม่ได้ตั้งใจจับหรอกไม่ได้ตั้งใจดูให้หรอกมันหยิบขึ้นมาเองมันติดมือขึ้นมานี่ไงมิถุน <laughs> ผมแซวเล่นนะ แหม จู่ๆก็ทำเมื่อไหร่จะมีผัว ปัดโธ่เอ้ยดีนะเนี่ยคุณจักริดยังไม่มานะเนี่ยมึงเอ้ยถ้าคุณจักริดมาแล้วมึง ไม่อยากจะพูด นะครับ นะคุณลัคกี้นัมเบอร์บอกว่ากราบสวัสดีค่ะอาจารย์รักที่สุดโอ้ยขอบคุณมากๆสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะคุณลัคกี้นัมเบอร์ นะครับอ้าว นะครับนี่คือเรื่องราวดีๆของชาวมิถุน2เรื่องนะบอกไปแล้วใครตกงานอยู่ช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยเดือน2เดือนนี้แหละได้งานแน่ๆนะครับได้งานแน่ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับ2อย่างเนี้ยที่เด่นๆที่สุดของชาวมิถุนที่ผมมองเห็นเลยคือความรักก็เปลี่ยนแปลงดีขึ้นนั่นแหละแต่มันก็ยังไม่ใช่เรื่องที่เด่นที่สุดที่จะหยิบยกเอามาพูดถึงฉะนั้นเรื่องที่หยิบยกเอามาพูดถึงตรงนี้เป็น2เรื่องเด่นๆจริงๆนะครับ อ้าวถัดจากลัคนาราศีมิถุนไปแล้ว
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master หมิง 6666
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล